เรื่องป่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมครับ
ป่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่ปัญหานี่คือปัญหาของชีวิตมนุษย์นะป่ามันเป็นผลที่กระทบเพราะว่าชีวิตมนุษย์มันก็ไม่ประสบความสำเร็จมีการตัดต้นไม้มีการทำพืชเชิงเดี่ยวซึ่งทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะผิดอะไรอยู่คนเดียวหรอกทุกคนมันก็ทำไม่สำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น
อ่า อ่า อืม กฤษนะทัวร์ยกล้อสถานีข่าวเนชั่นร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาอย่างยั่งยืนสัปดาห์นี้มาเจาะลึกแนวคิดชีวิตเจ้าสัวแสนล้านคุณบัณฑูร ล่ำซำหรือคุณปั้นอดีตประธานกรรมการและประธานเจ้าที่บริหารธนาคารกสิกรไทยปัจจุบันคุณบัณฑูร ล่ำซำในวัย เจ็ดสิบสอง ปีได้วางมือจากบทบาทนายธนาคารหันมามุ่งมั่นพัฒนาท้องถิ่นพลิกฟื้นจิตวิญญาณแห่งดินแดนล้านนาไทยอยู่ที่จังหวัดน่านในฐานะรองประธานมูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งมีสมเด็จพระเทพเป็นองค์ประธานและคุณปั้นก็ได้ตัดสินใจย้ายทะเบียนบ้านจากกรุงเทพมหานครมาอยู่ที่จังหวัดน่านมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วเพื่อมาปฏิบัติภารกิจตามแนวคิดและอุดมการณ์สร้างสรรค์พัฒนาจังหวัดน่านอย่างยั่งยืนครับ งั้นชีวิตตอนนี้ของคุณบัณฑูรนี่คือมาปักหลักอยู่ที่นั่น
อ๋อก็เดี๋ยวนี้ก็ทำงานเรื่องน่านทั้งนั้นน่ะเพราะว่าธนาคารก็ลาออกมาห้าปีแล้ว
กี่ปีแล้วครับที่มาอยู่ที่น่านนี่ครับ
ก็มาตอนแรกคือสิบแปดปีมาแล้วแต่กว่าจะเริ่มเห็นอะไรต่างๆนี่ก็ใช้เวลาสัก สามสี่ ปีกว่าจะเริ่มเห็นแล้วก็เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆปัญหาก็มีหลากมิติมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผู้คนที่ต้องดึงมาเกี่ยวข้องเนี่ยดึงมาช่วยเหลือกันเนี่ยก็มีกว้างออกไปวงกว้างออกไปเรื่อยๆ
โอ้ จุดเปลี่ยนจุดพลิกผันครั้งแรกที่เราที่คุณบัณฑูรคิดว่าต้องนี่แหละเราต้องมาทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อที่นี่
ก็มันก็ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวแต่ความรู้สึกดีๆมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม
โจทย์ที่น่าสนใจก็โผล่มาให้คิดถ้าโจทย์อย่างนี้เราต้องไปหาใครมาช่วยบ้างหาองค์ความรู้แบบไหนมาช่วยบ้างถึงจะแก้ปัญหาได้แล้วมันก็ทำให้ในสุดแล้วว่าการไปชวนผู้คนเนี่ยมันก็วงมันก็กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้ครับนี่ผมก็มาจังหวัดน่านเป็นระยะระยะนะครับและไปที่ไหนเขาก็มักจะพูดว่านี่แหละคุณบัณฑูรมาช่วยทำให้มาช่วยส่งเสริมแทบทุกเรียกได้ว่าทุกวงการเลยของจังหวัดน่านเลยนะครับ
อืม ก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปนะฮะแล้วก็แต่สำคัญจริงๆคือแก้ปัญหาการจัดการของชีวิตมนุษย์การทำมาหากินอะไรต่างๆพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญและสุดก็รักษาสภาพแวดล้อมก็คือป่าต้นน้ำน่านซึ่งก็ถูกทำลายไปขั้นหนึ่งโดยเหตุการณ์ที่ว่าทุกคนก็อับจนด้วยกันทั้งนั้นใช่ไหมในการที่จะแก้ปัญหาอันนี้ก็ต้องหาทางออกใหม่ที่ยังไงเนี่ยไอ้ป่าที่สูญไปเนี่ยจะกลับคืนมาได้แบบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าสภาพแวดล้อมอย่างนี้หายากนะป่าต้นน้ำอย่างจังหวัดน่านเนี่ยไม่มีที่ไหนมีอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อืม อืม เรื่องป่านี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมครับ
แล้วป่าเป็นจุดเริ่มต้นแต่ปัญหานี่คือปัญหาของชีวิตมนุษย์นะป่ามันเป็นผลพวงไอ้ผลของป่าเนี่ยผลที่กระทบที่เป็นลบของป่าเนี่ยเพราะว่าชีวิตมนุษย์มันก็ไม่ประสบความสำเร็จมีการตัดต้นไม้มีการทำพืชเชิงเดี่ยวซึ่งมันมีทางอื่นที่จะหาทางแก้ได้ต้องค่อยๆแก้กันไปเพราะว่าทุกคนก็ไม่ได้ว่าจะผิดอะไรอยู่คนเดียวหรอกทุกคนมันก็ทำไม่สำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น
อ่า อ่า อืม อืม ครับ เมื่อกี้ก็ก่อนจะมาที่นี่ก็ไปโรงพยาบาล
อ่าโรงพยาบาลก็เป็นส่วนหนึ่ง
ที่คุณบัณฑูรได้มามีส่วนสำคัญแหละในนามมูลนิธิรักป่าน่านใช่ไหมครับ
ก็ไม่ใช่ผมหรอกมูลนิธิรักป่าน่าน มูลนิธิรักป่าน่านในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพเป็นองค์การแผ่พระราชไมตรีเมตตามาให้ประชาชนน่าน
อืม โอ้โรงพยาบาลนี่ก็ถือว่าโอ้โหไปผมตกใจนะโอ้นี่แบบว่าเทียบชั้นเอกชนเลยซ้ำของของกรุงเทพเลยนะครับเมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้โอ้พูดถึงน่านนี่โอ้โหหลายคนก็ต้องส่ายหัวกันละโอ้ทั้งโรงพยาบาลสาธารณสุขการเดินทาง
<laughs> อ่าไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> เออ อ่าอ่า
โดยเฉพาะคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน
อ่าก็สมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น
อ่าตอนนี้คุณปั้นมายกระดับทั้งหมดเลยครับ
ก็โจทย์มันหลากมิตินะฮะโจทย์หลากมิติก็ทุกทุกด้านก็มีปัญหาที่จะต้องแก้ด้วยกันทั้งนั้นป่าก็เป็นปัญหาการดำรงชีวิตการทำหากินของประชาชนก็เป็นปัญหาการรักษาสุขภาพก็เป็นปัญหาก็มันโจทย์มันพันกันหมด
อืม อ่า
คือมันโจทย์ของความเป็นมนุษย์ครับ
และภารกิจก็ยังไม่จบง่ายๆนะดูท่าทางนะเพราะมีหลายโปรเจกต์หลายโครงการ
โอ้ยังไป ยังมีหลายเรื่องต้องทำอยู่
<laughs> อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นวอลลุ่มเลยนะครับเนี่ยของคุณปั้นใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ห้องทำงานผม
นี่ฮะก็ด้านหลังนี่คือโต๊ะนี้เลย
ใช่
จะเรียกว่าทั้งชีวิตจากนี้ไปนี่ทุ่มให้จังหวัดน่าน
อ๋อก็ไม่มีไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่ก็อยู่ที่นี่นั้นเนี่ยโจทย์โจทย์ผมอยู่ที่นี่เท่านั้นที่อื่นก็ไม่ได้ทำอะไร
ได้ไงพูดงี้ได้ไหม อ๋อ แล้วมาอยู่ที่น่านนี่วันๆคุณปั้นทำอะไรบ้างนี่ครับหลักๆเนี่ย
ก็สารพัดนะโจทย์ทุกอย่างก็วนอยู่ตรงเนี้ย
ก็ อยู่เนี่ยวัน
ก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะ
แล้วนี่ก็ลงพื้นที่ด้วยนะ
ก็ก็เคยแต่ตอนนี้ก็ต้องมุ่งแก้ปัญหาอยู่ตรงนี้ก่อนตรงพื้นที่ก็ก็แตะไว้ขั้นหนึ่งแล้ว
อ๋อ
อันนี้เป็นสำนักงานที่จะทำเรื่องยาจากพืชซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไอ้การที่จะแก้ปัญหาเรื่องการรักษาป่า
โอ
เพราะน่าน้นี่เป็นที่ที่ว่ามีป่าเยอะใช่ไหมแล้วก็ยาเนี่ยในอดีตเนี่ยเราได้จากพืชในป่าด้วยกันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราจะทำตัวนี้ให้เป็นธุรกิจขึ้นมาซึ่งประชาชนคนน่านเนี่ยสามารถจะอิงใช้ได้ดังนั้นการที่ไปปลูกพืชแบบตื้นๆแล้วต้องไปตัดต้นไม้เนี่ยมันไม่มันมันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาชีวิตระยะยาว
ครับ อื
ใช่ไหมเพราะป่าป่าป่าน่านเนี่ยมันเป็นป่า
มครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นป่า
ที่นี่เพิ่งสร้างใหม่ใช่ไหม
อ่าตึกนี้เพิ่งสร้างเสร็จนะ
ก็มีรูปคุณพ่อคุณแม่นะ
เออเออ
รูปในหลวงนะครับ
<laughs> ใช่
แล้วก็รูปที่เป็นประวัติศาสตร์หลายอย่าง
ใช่ใช่
รูปด็อกเตอร์สุญญเซนนี่ยังไงครับ
ตอนนี้เซนก็ก็เขาเป็นคนที่ก็ต้องปฏิวัติชีวิตของมนุษย์เหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องต่อสู้เยอะมากในการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าประเทศเขาก็มันก็ต้องมีการแก้ไขอย่างมากเลย
อื ม โอ้เราก็เอามาเป็นเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจ
ก็เป็นแรงใจแรงบันดาลใจใช่โจทย์มนุษย์ต้องแก้ไขด้วยกันทั้งนั้น
โอ
ต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขระบบการทำงานของมนุษย์ด้วยกันทุกชาติทุกภาษาก็ต้องเจออย่างนี้ด้วยกันทั้งนั้น
้ แล้วนี่ก็มีมุมมุมมีกุ๊กกิ๊กแล้วมีมิกกี้เมาส์ด้วยเหรอครับ
ไอ้นี่ก็ก็เป็นความน่ารักอย่างหนึ่งนะฮะถ้าพูดถึงดิสนีย์ดิสนีย์แลนด์หรือมิกกี้เมาส์เนี่ยก็สะท้อนการมีความพลังของการจินตนาการของมิสเตอร์วอลต์ดิสนีย์
อ๋อ
ที่สร้างจากหนูตัวเดียวให้เป็นโอ้โหเป็นความยิ่งใหญ่ของ
โหเป็นตำนานระดับโลกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เป็นธุรกิจเป็นความบันเทิงอะไรซึ่งก็แสดงว่าสิ่งที่สำคัญของมนุษย์คือว่าคิดแล้วทำได้จินตนาการของใหม่แล้วทำได้อันนี้คือความยิ่งใหญ่จริงๆของการแก้ปัญหาของมนุษย์
อื ม นี่แหละครับแนวคิดและชีวิตเจ้าสัว เคแบงค์ คุณบัณฑูร ล่ำซำกับความสุขที่ได้ทำงานเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนให้กับท้องถิ่นดินแดนล้านนาไทยที่จังหวัดน่านครับ